เครื่องนี้เป็นอีกเครื่องที่ทางลูกค้าส่งเครื่องมาเปลี่ยนหน้าจอทางพัสดุจากต่างจังหวัด โดยเครื่องนี้เป็นรุ่น iPad Air 5 ทางลูกค้าได้เขียนรายละเอียดใส่แผ่นกระดาษ พร้อมใส่ในกล่องพัสดุส่งมาด้วยนะครับ ในรายละเอียดทางลูกค้าได้แจ้งว่า ได้นำ iPad วางไว้บนพื้น หลังจากนั้นทำหนังสือตกหล่นกระแทกใส่ตัวหน้าจอ ทำให้หน้าจอเสียภาพขึ้นเป็นเส้น ไม่สามารถใช้งานหน้าจอได้เลย อาการแบบนี้หน้าจอเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดการเปลี่ยนหน้าจอใหม่ให้เลย โดยการเปลี่ยนหน้าจอของเครื่องรุ่นนี้ ถ้าต้องการให้ปากกากลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม เขียนเส้นตรงไม่หยิกไม่งอ จะต้องทำการอ่านค่าจากหน้าจอเดิมด้วยเครื่องมือ และนำค่าที่อ่านได้ไปเขียนใส่หน้าจอใหม่ของทางร้าน เมื่อเขียนค่าใส่หน้าจอใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำการประกอบหน้าจอใหม่กลับให้เรียบร้อยเหมือนเดิม ปิดซิงครอบไขน็อตกลับทุกจุด เช็ดทำความสะอาดภายในประกบหน้าจอลง เปลี่ยนหน้าจอใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าจอแสดงผลปกติสวยงาม ระบบสัมผัสลื่นไหล ใช้ปากกาได้เหมือนเดิม สนใจเปลี่ยนจอ iPad ติดต่อร้าน iDo Mobile Service ได้เลย ขอบคุณครับ